เดินแบบนางแบบนะคะพี่น้อง มันก็เดินแบบนางแบบ สวัสดีค่ะ นี่ทานกับอาหารเช้าด้วยกันนะคะ เป็นกาแฟแล้วก็ขนมปัง ประมาณนี้ กาแฟดำนะคะพี่น้อง เพื่อสุขภาพเหมือนกัน อันนี้เขาบอกว่าถ้าลดความอ้วนนะคะ ถ้าลดความอ้วน คือ ถ้าทานกาแฟดำเนี่ยมันจะมีส่วนทำให้ลดความอ้วนได้นะคะพี่น้องเห็น เมย์ไปอ่านมาใน YouTube นั่นแหละนะคะ เมย์ก็ไม่ได้รู้เอง แต่ที่เมย์กินกาแฟดำเพราะว่า เมย์เลือกที่จะกินเอง เพราะตอนนั้นที่เลิกกินเพราะไปกิน ทรี in วัน นะคะ เป็น ที่มีครีม มีน้ำตาล มีกาแฟอยู่ในนั้นเนาะ อันนี้ก็ ตัวเองกินแล้วแบบ เป็นภูมิแพ้นะ จริงๆเป็นภูมิแพ้ พอกินเข้าไปมันจะผะอืดผะอมนะ ผะอืดผะอม ก็เลยเลิกกินนะคะ ก็หันมากินกาแฟ ดำแบบนี้นะคะ ดำ ขมเลยแหละนะ ไม่ใส่น้ำตาล ใส่เป็นบางครั้งที่อยากจะใส่ แต่หลายคนก็บอกว่าน่าจะใส่นิดนึงให้มันเป็นพลังงานนะคะ แต่ว่า จริงๆพลังงานเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ในมีน้ำตาลนะคะพี่น้อง อันนี้มีน้ำตาล ขนมปัง ก็ชอบกินขนมปังแบบนี้จืดๆนะคะ ไม่มีรสชาติ ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็อาจจะเอา นมข้นลงไปโรยนะคะ นมข้นหรือว่าแยมอะไรอย่างนี้นะ แต่เมย์ไม่กิน จริงๆเมย์ชอบอีกแผ่นหนึ่งที่บางกว่านี้นะคะ ไม่มี ไม่มีน้ำตาลเนี่ย กินเข้าไปสะดุดน้ำตาลนะคะ มีน้ำตาลเป็นเม็ดๆเนาะ ส่วนตัวไม่ ไม่ชอบกินนะคะ แต่วันนี้มันมีแบบนี้ กินแบบนี้แหละ คือน้ำตาลแค่นี้ก็มันสะดุดเม็ดน้ำตาลเท่านั้นเองนะคะ จริงๆก็จะเป็นแป้ง แข็งธรรมดาอย่างนี้เนาะ อืม ปกติกินแล้วเคาะออกนะคะพี่น้อง เคาะน้ำตาลออกประมาณนี้เนาะ ไม่ใช่ไป คือกิน กินเข้าไปแล้วแป้งมัน อืม ถ้าไม่มีน้ำตาลมันจะเป็นแป้งธรรมดาใช่ไหม พอกินไปโดนเม็ดน้ำตาลปุ๊บมันสะดุดเม็ดน้ำตาลนะคะ แข็งปั๊บ มันก็เป็น แครกเกอร์ธรรมดานะคะ ถ้ารีบๆมันกินสองอันพ่วงอย่างนี้เลย สองอันพ่วงอย่างนี้นะ อันนี้ก็ไม่ได้รีบอะไร อันนี้ก็จะช้าหน่อยในการกินนะคะพี่น้องเนาะ จิ้มนมนะ พวก ปกติเมย์กินข้าวโอ๊ตเนาะ <laughs> กิน ก็ คือปกติคนอื่นก็จะชงน้ำร้อนแต่เมย์เอาลงไปต้มเนาะต้มขึ้นมาแล้วก็ใส่ชามใส่ชามเล็กๆนั่นแหละ ก็ ตั้งไว้ให้อุ่นแล้วก็กินอย่างนั้นเลยนะคะกินคล้ายๆอย่างนี้แหละมันเหมือน ตอนนี้เมย์เลยอ้วนขึ้นมานะคะ เมื่อคืนไปชั่งน้ำหนักดูว่าตายแล้วขึ้นมา สองกิโลนะคะสองกิโล ก็เลยเลิกกินข้าวโอ๊ตพักกินข้าวโอ๊ตไว้ก่อนนะคะพี่น้องไม่งั้นเดี๋ยวโหว่าป้าไป มีเคยอ้วนสุดตอนไออ่าตอน น้ำหนักห้าสิบห้าสิบสี่จะเข้าห้าสิบห้านะตอนนั้นอ้วนสุดเลยโอ้อ้วนจริงๆ หลังจากนั้นก็ลดลงมาได้ถึงห้าสิบเอ็ดกิโลนะพี่น้องห้าสิบเอ็ด ตอนนี้ห้าสิบสองกว่าห้าสิบสองกว่านะคะ ในช่วงเวลาแป๊บๆนะคะที่กิน อาจจะเป็นตอนที่เมย์กินข้าวโอ๊ตอ่ะแต่มันก็ทำให้ผิวพรรณดีนะกินข้าวโอ๊ตแต่ว่า ส่วนที่ได้เพิ่มเติมมาก็คืออาจจะอ้วนขึ้นนิดหน่อยแต่มันก็ดีนะสำหรับคน เมย์แนะนำสำหรับคนที่ผอมแห้งแรงน้อยนะคะผอมแห้งนะตอนที่เมย์เริ่มกินข้าวโอ๊ตใหม่ๆนี่เมย์น้ำหนักห้า สี่เอ่อสี่สิบเจ็ดนะคะอยู่อย่างนั้นมาหลายปีผ่านไปแล้วก็ไม่เคยอ้วนเลยก็ พอเมย์มากินข้าวโอ๊ตนะตอนนั้นก็ประกอบกับถือศีลอดด้วยนั่นแหละ เขาเรียกว่าพอร่างกายเราสรวนมากๆหรือว่าผิดปกติหรือว่ายั้งอยู่กับที่นานๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องปรับวิธีกินนะเนาะปรับวิธีกินคือร่างกายมันจะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนระบบเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ถูกปรับเปลี่ยนใหม่ แล้วมันก็จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างตอนนั้นที่เมย์ถือศีลอด สี่สิบวันเนาะสี่สิบวัน เมย์ถือมากกว่าสี่สิบวันตอนนั้นเนาะคือปรับ มันมีสาเหตุที่ต้องถืออย่างนั้นอยู่แล้วหลังจากนั้นเมย์ก็ มาเริ่มกินข้าวโอ๊ตนะกินข้าวโอ๊ตแล้วก็จะพบว่าเอ้ยอ้วนขึ้น อ้วนขึ้นร่างกายเปลี่ยนแปลงเลยนะคะเปลี่ยนอ้วนขึ้น ต่อแต่เมย์ก็ไม่กินต่อเนื่องไปยาวๆนะเมย์กินเป็นระยะระยะนะคะเพราะว่าถ้ากินต่อเนื่องก็น่าจะอ้วนอยู่เนาะแต่ว่ามันดีเขาเรียกว่ามัน มีอนุมูลอิสระหรืออะไรไม่ไม่อ่านข้างกล่องนะคะกินแล้วรู้สึกว่าดีผม ก็จะดีผม บำรุงผมด้วยนะคะนั้นเป็นส่วนที่ดีมากๆสำหรับเมย์เนาะจริงๆเมย์เป็นคนผม ยาวโศกมากๆด้วยนะคะพอไปกินแล้วมันก็จะ สปริงตัวไม่อยากอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่สปริงตัวเนาะก็ดีอยู่ กาแฟนะคะ การทานกาแฟหรือกินจิบกาแฟนี่แหละ กาแฟดำด้วย ยิ่งเป็นกาแฟดำด้วยนะคะ ก็จะเป็นเหตุให้เรา ไม่หิวอาหารนะคะ ไม่หิวอาหารก็เป็นการลดความอ้วนไปในตัว อันนี้หลายคนออกมาพูดลักษณะนี้นะคะ แต่ไม่ ไม่รู้ว่าใช่นักโภชนาการหรือเปล่าเนาะ แต่ส่วนตัวเมย์เนี่ยไม่พูดอย่างนั้นจริงๆนะคะ สำหรับ การกินกาแฟนี่ถ้าจะให้ดีก็จิบนะคะก่อน จิบก่อนนะคะ ทำให้กินอาหารได้น้อยลงเนาะ ดีสำหรับคนที่ดูแลร่างกายสุขภาพแบบไม่ ไม่อยากอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าการรับประทานอาหารถ้าเอาพิกัดเต็มก็คือกินได้เยอะทีเดียวนะคะ เมย์เองก็ทานเยอะนะ เยอะ แต่ว่าหลายครั้งที่เรากินกาแฟเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราไม่หิวข้าวนะ แปลกมากเลย แต่คนอื่นไม่รู้เป็นหรือเปล่า แต่เมย์เป็นนะ มันทำให้เราไม่หิวข้าว ก็กินข้าวได้น้อย ไม่มาก กินข้าวได้ไม่มาก ดีสำหรับคนลดหุ่นนะคะ มันดีสำหรับคนลดหุ่น แต่สำหรับคนไม่ได้ลด คือกาแฟมันก็อาจจะมีสารคาเฟอีนนะ เมย์เลือกด้วยนะคะ <laughs> เลือกที่มีคาเฟอีน เพราะว่า ที่ผ่านมานี่ได้กาแฟกระปุกหนึ่งที่ตอนนั้นเมย์ทำคลิปไปแล้วล่ะเนาะ ปราศจากคาเฟอีนนะคะ แต่พอ อืม มันก็กินเข้าไปแล้วนี่มัน มัน มัน มันสีดำเลยนะคะ มันสีดำเท่านั้นเองนะ ก็เลย อืม มีกลิ่นกาแฟเท่านั้นเองนะ นอกนั้นก็จะเป็นนิ่งๆไปเลย แล้วก็คำว่ากาแฟคนจะก็จะเป็นกาแฟนี่แหละ ถูกต้องแล้ว แล้วกาแฟขนมปังนะคะ แค่นี้พอนะคะ พอตอนเที่ยงเราก็ไปทานอาหารหลักปกติ ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นของว่างตอนเช้านะคะ ที่อาจจะไม่ถูกหลักนะ ตอนเช้าหลายคนบอกว่าต้องกินอาหารที่มีโภชนาการที่ดี เพราะตอนเช้าเราจะใช้พลังงานเกี่ยวกับการทำงานไปหาเที่ยง ตอนเที่ยงก็เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งที่จะต้องอาหารที่ให้พลังงานสูงอะไรประมาณนี้ แต่ตอนเย็นทานให้น้อยนะคะ แต่ของเมย์สวนกันปึ๊ดเลยนะคะ ตอนเย็นดีสด อะไรประมาณนี้ แต่ตอนเช้าก็จะเป็นแบบนี้